ให้พี่น้องชมบรรยากาศการดำนาก่อนจักหน่อย เฮามาสังเกตอยู่บ่นี่พี่น้องเด้ อันนี้เฮาสิจ่งไว้เนาะ เก้าต้นนะบ่าวเพิ่นว่า ไว้อันซ้ำมื้ออื่นพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจั่งเอาไว้ซ้ำนานะ บ่นะบ่าว ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ในเวลา 10 โมง สิเข้า 11 โมงเนาะพี่น้อง จั่งใด๋สาวดา สบายดี
สบายดี หาก็กินข้าวอิ่ม
จะว่า 11 โมงอะก็ไปกินข้าวเช้าพี่น้อง โอ้ กะโพด เพิ่นว่าเพิ่นบ่หิว
หิวแล้วอะเนาะ
ดำไฮ่สุดท้ายมื้อนี้ ตากล้าพี่น้อง กล้าก็ยังหลายเติบ เฮ้ย ปุ่มใส่ ปุ่มใส่แล้วเด้อเฮ้ย ให้มันเบิด อย่าให้มันเหลือ <laughs> 10 จักมัดดะ เหลือเนาะ กล้าอยู่หลุมมีอยู่ซะ กล้าอยู่หลุม เหลือ จั่งใดก็เหลือ เหลือแล้วสิไปดำอยู่หลุมบ่
บ่แหละ ขอก็รถไถไปเด้
หัวหน้าก็สองคนพี่น้องเอ้ย
ผู้หนึ่งบอก
เออ ผู้หนึ่งบอกอันให้ไปดำอีกไฮ่หนึ่ง ถ้าว่ากล้าเหลือนะ อีกผู้หนึ่งว่าเอาคาดเอาไถขึ้นเรียบร้อย โอ้ สาวดาเพิ่นเตรียมโตสิลงแล้วพี่น้อง
มือกล้อง
<laughs> เอาไปดำ ไปดำ มันสิ 12 โมงได้นี่เว้ย หัวหน้าเฮาไปแล้ว หัวหน้าผู้ดำไวๆ ไฮ่สุดท้ายก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ไฮ่สุดท้าย เบิ่งจับเวลาเบิ่งนำกันว่าไฮ่นี่ดำสามคนสิแล้วจักโมง ตอนนี้ 10 โมงสิเข้า 11 โมงแล้ว อากาศก็เป็นใจพี่น้องเอ้ย มันบ่แดดปานใดเนาะ ดำไฮ่สุดท้ายเฮา ไคแต่ว่ามันบ่แดด
แดดมันสิไปใส่สาคือบ่มาดำก่อน
ใส่ ใส่มัน ใส่มัน
สิไปใส่
อ้าว ใครจะไปรู้
บ่ถามมันแหน่
บ่ได้ถามเลย
ไปใส่เฮ้ย
กล้าก็ตัดแบบง่ายดายเลยพี่น้อง
มือบิด
มือบิดออกเลย ดำแล้วนี่สิเฮ็ดหยังเฮ้ย
โอ้ย ก็ขายโตเลยเฮ้ย
โย่
ซื้อกิน
ยอมได้เฮ้ยแบบนี้ หักให้เบ็ดแต่ของตัวเองเนาะ
ห่วย
เออ แนวนี้เป็นตาบ่อยากดำน้ำเฮ้ย กะอยู่พุ้นก็มี ไฮ่สุดท้ายพี่น้อง ดำนาเป็นระยะจักเดือน 2 เดือน จะเข้า 2 เดือน เดือนปลาย แต่ว่าเฮาก็ดำบ่ได้ต่อเนื่องดอก ดำแล้วหยุดนำ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ เออ เกิด มันอยากมาน้ำสูบบ่แดง
มันก็ขึ้นไปนั่งดิ
ก็ยังอยากมาเนาะ ดำหน้าก่อนพี่น้อง
ใช้พี่น้องค่ะ
เด้ มึงอย่าสัวอะไรได้ ใช่จังนั้นกูก็เว้า อีสานสะดอกแม่
แต่ที่เคยบอก เราก็บอกคนนั้นก็บอกแล้วเนาะ จำให้
อุ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคำมาดีแค่บ้านจำมืดมืดก็ได้เด้อ ป้าให้มันดำซะบอกว่า เอ้า หอมเนาะยาสระผมแล้วเนาะ เอาแบบนี้แหละเฮ้ย
นี่ก็ ว่าเรื่องกระโฮมหัน ทานใช้คือหอมแท้
ใครเฮ้ย
เด้ในซองกาแฟน่ะ บ่ซาดอกหยันหัวเปื่อย
ใคร
ก็เลยว่าไปซะ
ใครเฮ้ย
หาวิเห
เออ
หมดเลยมันอยู่ ไปนั่งหาพูดอยู่เฮ้ย ไปตัวไปนอนไปหา โง่ว่ะ คือเมื่อเขา บักกะลอกก็เงินเมิดเฮ้ย ว่าที่ท่านก็เมิด
เมื่อเท่าไหร่
ได้จังหัวมัน เงินบ่ร้ายดอกบ่มีนะ
เออมันเว้านำเราเนาะ มันเว้าเป็น
นี่ก็บอกนั่นมัน มึงทำมันอยู่ ถามมันหัวบ่ายสัตว์
นี่แหละพี่น้องไผคิดอยากมาดำหน้าเบิ่งเอา มีหยังถูกกว่าดำนา บ่ล่ะ
หืม
ในชีวิตมึงมีหยังถูกกว่าดำนา
บ่มีแล้ว
เนาะ ของอาชีพเรามีแต่ ดำนานี่แหละ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
พี่น้อง
กินหลายก็แม่นมันแหละ
พี่น้องบ่
อืม เอากันเด้
เออกูสิเล่าให้ฟังบ่ขึ้นเลยเฮ็ดปวกเฮ้ย หมูบักใหญ่หนึ่งไปบ่
อยู่ไส
แล้วก็ลงออกไปเถอะหน้าอีกเลย ไป เมื่อนี้แหละหากัน1 ชั่วโมงมันเอาลงน่ะ
บ่
เออหมูบักใหญ่หนึ่งเต็มสามหมู่พี่เบอร์ว่ะ
ปีนี้บ่ทันละเก็บได้
มันกูจะบ่อยากนอน
มึงสิอยากนอนอิหยังแท้ ถ้าบ่เคยได้นอน มัดกะสุน่ะดำม่วนกว่าของแม่มึงอีก ของแม่มึงน่ะคือบ่ได้เลือก เพิ่นมัดน่ะมัดใหญ่พอบ่ลุงบ่รวย เพิ่นมัดเพิ่นไว้เด้เพิ่นว่าเฮ้ย หึ
เห็นบ่จากไป
อือ คันเฮ็ดน่ะเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยหนาหน้าสุดคันเลย เฮ็ดแล้วบาด มันไปดามซอยป่ามันติเนาะ แต่ว่าป่ายังจะเขาขึ้น มันว่าเฮ็ดอันนั้นเครื่องมันน่ะก็ออก กูเห็นนะ คือก็คือ ก็ลาย แมงกินก็ลาย แม่มึงน่ะสั่งแล้วบ่ได้นี่ สั่งก่อนสิไป
บ่มันจะไปร้ายมันให้ไปได้
บอกผัวบ่
เออกูบอกผัวเพิ่นผัวเพิ่นว่าเอาไปถิ่มลงน้องเพิ่น อ่ะก็จะสิเป็นอะไรแล้ว เป็นอะไร
ต้องระบาดไทยดิ ไม่ใช่กรม
บ่วงแล้วแหละ
เราว่าแล้วแล้ว เราว่าเราสิพ่อแล้ว เราเบานะ
บ้านใด
อันหน้าบ่าบ่ได้
ฟัง
เออหน้าหอยปัง เมียมันใหญ่กว่ามันติ คนติดตาม40,000ปลาย ก็บ่เว้าก็แท้นะเฮ้ย มันอิ่มเลย เอ้า คันอยากกินข้าวนะบอกเด้อ ขึ้นไปนี่กินบักข้อ มึงอยากสมอยู่ อยากบ่ตรงกันอีกแหละ ว่านี่มึงผัดอยากกูผัดบ่อยาก
อยากคิดอยากซื่อๆบ่กินมันผิดได้มันบ่ได้
มันบ่แซ่บมันบ่เผ็ด กูมักตำบักพริก ใส่หลายๆ เผ็ดๆ สุกๆ จะหนีได้ไปสะพานแล้ว มันถามไหลงัวมาบ่เฮ้ย ตอนแรกนะ
คิดว่ามันสิไหลมา
กำลังเพลน
ก็บ่สั่งแล้วมึง
มึงดำนาแนวใด
มึงบ่ทันหอหนากูเนาะ
โอ้ย มีปัญหาเด้อมึง ปลาหนาหน้าอีก ไม่ชอบนะดำแบบนี้เนี่ย
โอ้ย อีสัตว์นรก
เดี๋ยวปลาเรา จังหน่อยก่อน โอ้ยแสบตาเด้เหือเข้าตา ให้พี่น้องชมบรรยากาศการดำนาก่อนจักหน่อย เด้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ดำแล้วแล้วเนาะ ไฮ่สุดท้ายเฮา เป็นตากล้าพี่น้อง ดำม่วนม่วน เฮามาสังเกตอยู่บ่นี่พี่น้องเด้ อันนี้เฮาสิจ่งไว้เนาะ เก้าต้นนะบ่าเพิ่นว่า ไว้อันซ้ำมื้ออื่นพี่น้อง หนิงก็บ่ฮู้สาเหตุที่แท้จริงดอกที่ว่าเพิ่นว่าดำไฮ่สุดท้ายแลมันกายเพลหั้นนะ เพลแลเพิ่นบ่ให้ซ้ำ เพิ่นว่าปะไว้ซ้ำมื้ออื่น แล้วหนิงสิไปถามอันนั้นน้าบ่าวตืบเนาะว่าย้อนหยังเพิ่นจั่งอันน่ะกายเพลแล้วเพิ่นจั่งบ่ให้ดำเบิด ไว้ให้ปะไว้ซ้ำมื้ออื่นพี่น้อง นี่เนาะ นี่ประมาณแปดเก้าต้นนี่แหละ หนิงจ่งไว้เนาะ ไปถามลาวว่าเป็นแนวใด คือว่าหนิงก็บ่จักเนาะพี่น้อง มีแต่ฮู้ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาพู้นน่ะ เพิ่นว่าปะไว้ซ้ำ ปะไว้ซ้ำ เฮาก็ปะไว้ แต่ว่าบ่ฮู้สาเหตุว่าย้อนหยัง น่าสิแม่นเพิ่นแบบความเชื่อถือพี่น้อง ความเชื่อถือเพิ่นเนาะ แต่พ่อแต่แม่เฮาพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิขึ้นเนาะ เฮาดำแล้วแล้ว โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย กินน้ำ ขึ้นเถียงเฮาพู้นแหละ ไปถามน้าบ่าวตื่มว่าย้อนหยังเพิ่นจั่งปะไว้ซ้ำ บรรยากาศพี่น้อง ไคแต่ว่ามันบ่แดด น่าสิ 11 โมงปลายแล้วแหละ ดำกะบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำนะ กำลังย่างขึ้นเถียง โอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนเดี๋ยวนี้ มันบ่แดดพี่น้อง โทรศัพท์หนิงมันแบบคันแดดบ่ออกมันสิแบบมืดๆหั้นนะ ถ้าว่าแดดออกนี่มันสิใสโทรศัพท์ ต้นหมากกระถินเฮา โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย พุ้นสาวดาเพิ่นซักอันเสื้อผ้า เบิ่ง ไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นซักเสื้อผ้าอยู่หนองพี่น้อง รถไถ รถไถก็มีกบนะ เพิ่นไถนาเพิ่นเก็บกบนำพี่น้อง โอ้ย เพิ่นสิสำอางล้างรถเพิ่นขนาดนี้ รถไถเพิ่น ปกติสาวดาเพิ่นสิลงห้วย มื้อนี้เพิ่นลงหนอง ซักเครื่องบ่เพิ่นนะ กล้าเหลือจักมัดดา ฮอดบ่ซาว 10 ปลายเนาะ นี่สาวดาเพิ่นซักเครื่อง น้ำหนองแต่ก่อนดูดจนหมดได้นี่พี่น้อง ดูดน้ำนาเฮา จ๊ะเอ๋ นี่คือรังอะไรเลยจ๊ะ พี่น้อง <laughs> รังต่อเฮาเลี้ยงไว้ เต็มอาญะเลยนี่ เพิ่นไปอัดมาใส่นี่ อัดมาห้อยไว้นี่ นี่ดิ มันก็เป็นฮัง ถ้าว่าบ่ไปแตะต้องฮังมัน มันก็บ่ตอด บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าว่าฮอดไปสั่นไป ก็คือคนเฮาแหละ สิถืกคนมาทำหายทำลายเฮา เฮาก็ป้องกันโตคือว่าเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดไปแตะไปต้องมัน มันก็บ่เฮ็ดหยัง แต่ว่ามันก็ต้องเป็นอาหารของเฮาคือเก่า อาหารแซ่บ เมนูแซ่บได้นี่พี่น้อง เอาพี่น้อง อัน สาวหนิงล้างก่อน ล้างแข้งล้างขาล้างตนล้างโตนี่แหละน้ำหนอง เอาพี่น้อง เฮามาถามน้าบ่าวนำกันเนาะ ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งเอาไว้ซ้ำนานะ บ่น้าบ่าว เป็นหยัง คือบ่ดำหมดนา
มันเพลแล้ว
เห็นแล้ว ย้อนหยัง เจ้าฮู้อยู่
ห่วย ไผสิจัก แต่พ่อแต่แม่เขาก็ว่ากายเพลน่ะอย่าซ้ำเด้อลูกเด้อ
ปะไว้ซ้ำมื้ออื่น
อื่นเช้า
เจ้าว่าสาวเกตฮู้อยู่ซะ เจ้าว่าสาวเกตฮู้อยู่
หยัง
ฮู้อันว่าเป็นหยังเขาจั่งบ่ให้ซ้ำ
โอ้ย สิฮู้ตายหาหยัง
ลาวก็ว่าแต่พ่อแต่แม่คือกันพี่น้อง บ่จักสาเหตุคือกัน ถ้าบ่ไปถามแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็บ่ฮู้จักดอก สิเสิร์ชในกูเกิล ว่าเป็นหยังเพิ่นจั่ง มันเป็นความเชื่อ ความเชื่อมันก็บ่มีดอก
แต่พ่อแต่แม่
ในกูเกิล เพิ่นว่าเฮ็ดนา เฮานับไปเลยได้ว่าเก้าต้น ตาแหกเจ้าจักต้น
เจ็ด
บุ คือบ่เก้าซะ
ปีแล้วนี่เฮ็ดเก้า
ปีนี้อยากได้หลาย
ปีแล้วนี่เฮ็ดเก้า
เออ ปีนี้อยากได้หลายบ่จั่งใส่ 11
ใส่เจ็ด
บ่ อ้าว แล้วแต่สิใส่เนาะ
ขอแต่จะใส่คู่
เออ ตาแหกก็ใส่ขีก นาซ้ำก็ใส่ขีกพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นความเชื่อแต่พ่อแต่แม่ซุมเฮาเนาะ ก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นว่าสาเหตุหยังเพิ่นจึง อันน่ะ ปะไว้ซ้ำ เอาพี่น้อง
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด
มีแต่สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะ ยังคาใจคือเก่า มื้อแล้วหนิงสิไปสอกหาสอกถามผู้ที่เขาเจ้าฮู้ ว่าย้อนหยังเพิ่นจึงปะไว้ซ้ำ หลังจากเฮาดำมันกายเพลหั้นนะพี่น้อง เอาปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ทางเหนือเขาเจ้ายังดำอยู่เลยว่ะ โอ้โห สามสหาย
หมอสหายโผก็หากันลงมา